5 4 3 2 1
งานบ้านและสวนแฟร์ก็จัดกันปีนี้เป็นปีที่ 14 นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะจัดกันมา ได้นาน แต่ว่าผมบอกเลยทีมงานพวกเราตื่นเต้นแล้วก็ระทึกใจทุกครั้งที่ใจก็เพราะว่าทุกๆปีเราไม่เคยทำอะไรซ้ำกันเลย เราเพิ่ม อะไรให้งานเราดีขึ้น เพิ่มรายละเอียดให้งานสวยขึ้น แล้วก็ ทำกิจกรรมให้งานสนุกสนานขึ้นตลอดเวลา อย่างเช่นในปีนี้เนี่ยเราก็มีโจทย์ที่ว่า สิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดา ฟังดูธรรมดาธรรมดาผ่านหูแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น แนวคิดของ ตั้งแต่นิตยสารบ้านและสวนเกิดมาเลยเมื่อ 38 ปีที่แล้ว มองหาความพิเศษความสวยงามของสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเรานะครับ อย่างในงานนี้เนี่ยเรา ไม่ได้แค่เอาคอนเซ็ปต์นี้มาเป็น typo มาเป็นกราฟิกโลโก้ของงานนะครับ ทุกๆอย่างในงาน คุณจะสังเกตว่ามีการนำวัสดุที่ธรรมดาธรรมดาที่หาได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป มาใช้ในวิธีที่สร้างสรรค์นะครับ ในทางกลับกันเรานำวัสดุสมัยใหม่ เทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในรูปแบบที่คุ้นเคย อบอุ่นแนบเนียนนะครับ บริเวณบ้านตัวอย่างนะครับ ถ้าเข้าไปตรงกลาง ก็จะเห็นว่าเป็นบ้านที่ทำจากเหล็ก มีรูปร่างที่แปลกตา แต่ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเนี่ยจะค้นพบว่ามี วัสดุตกแต่งที่จริงๆแล้วเป็นของที่แบบเรียกว่าบ้านๆเลยดีกว่า ยิ่งกว่าธรรมดา เพราะบางครั้งเรามองข้ามมันไปซะด้วยซ้ำแล้วก็ในงานนี้ถ้าอยากได้ไอเดียดีๆ ก็ไปที่นิตยสาร My Home มีไอเดียดีๆให้คุณกลับบ้านเพียบเลย แล้วก็ที่อยากรู้ว่าเทรนด์ไหนกำลังมานิตยสารรูมนี่เองก็คอยที่จะแนะนำว่าอะไรกำลังมาแรงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากปรึกษาทุกเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านที่เกี่ยวกับสวนก็มาหาเราที่นิตยสารบ้านและสวนแล้วก็สำนักพิมพ์บ้านและสวนได้นะครับ แต่ว่า งานในปีนี้เราจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก กว่า 2,600 บูธที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด 14 ปีนะครับ แล้วก็หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอย่างเช่น ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศหรือสสปนะครับ แล้วก็ TCDC Thailand Creative and Design Center แม้กระทั่ง Adele Art Gallery ก็ยังมาร่วมมือกับเราในการสร้างนิทรรศการนอกเหนือจากนิทรรศการที่ทีมทำหนังสือได้จัดขึ้น ขณะนี้ผมว่าถึงเวลาที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้าไปชมงานบ้านและสวนแฟร์ 2013 สิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดาครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ